กลับเข้ามาสู่เวิร์กช็อปที่ 5 ของเราต่อนะครับ ในเวิร์กช็อปนี้จะเห็นได้ว่าตัวลักษณะวงจรที่เราต่อนั้น มันจะเหมือนเดิมเป๊ะหมดของเวิร์กช็อปที่ 4 ทุกประการครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเพิ่มเติมเข้ามาครับ นี่ครับก็คือว่าเราจะเพิ่มฟังก์ชัน map ครับ ฟังก์ชัน map เข้ามาใช้ในการปรับค่าครับ ถามว่าฟังก์ชัน map คืออะไร คือแบบนี้ครับ จากเดิมเช่น ถ้าสมมุติเราหมุนตัวต้านทาน ตัวต้านทานจะมีค่าอยู่ระหว่าง 0 จนถึง 1024 อันนี้คืออดีตนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาจะมา ถ้าเราอยากให้มันโชว์สเกลครับว่าเหมือนโชว์ว่าไอตัวค่าต้านทานเนี้ยอยู่ที่ระหว่าง 0 จนถึง 10 ทำยังไง นี่คือฟังก์ชัน map ครับ ฟังก์ชัน map จะทำการเอาตัว 10 ตรงนี้นะครับ ไปหาร 1024 ครับ ค่าที่มัน max ได้ แล้วทำการเฉลี่ยครับ calibrate เฉลี่ยออกมาครับ นี่คือโค้ดเก่ากับโค้ดใหม่ครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะโค้ดจะเหมือนกันทุกประการ แต่สิ่งที่เพิ่มมาเราจะเพิ่มตรงนี้ครับ เราจะเพิ่มคำว่า map นี่ครับ new value ก็คือค่าใหม่เข้ามาแล้วเราใช้ฟังก์ชัน map ครับ ฟังก์ชัน map เอาค่าเดิมครับ แล้วมาทำการแปลงครับ แปลงค่าให้เป็นอยู่ใน range ช่วงที่เราต้องการ จะสะดวกมากนะครับ เวลาเอาไปใช้โค้ดในอนาคต อย่าลืมนะครับ มี new value ตรงนี้แล้ว อย่าลืมอะไร ประกาศตัวแปรใหม่ด้านบนด้วยนะครับ เดี๋ยวโค้ดมันจะใช้ไม่ได้ หาว่าเราไม่มีการประกาศ variable variable not found อย่างนี้ครับ อย่าลืมประกาศตัวแปรด้วยนะครับ โอเค เวิร์กช็อปที่ 5 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ